สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ <laughs> เป็นวันที่ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะคะ ร้อนมากนะคะ ร้อนมาก เด็กๆก็ อยู่กันแบบนี้นะคะ เปิดพัดลมให้นะคะ เปิดพัดลมให้ จังหวะเย็นจังหวะร้อนก็ปนเปกันไปนะคะ เพราะว่า บางทีมันร้อนมากแล้วเปิดพัดลมมันก็จะเป็น พัดลมไอร้อนขึ้นมานะคะ ไม่เย็นนะคะ เด็กๆก็อยู่กับแม่เขานะคะ แม่เหมียวก็ได้ให้นมลูกเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ เพื่อนน้อยก็ดูแล ไม่คลาดสายตาเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหน เวลาที่เขาไม่ได้ไปไหนเขาก็จะอยู่กับแมวนะคะ อยู่กับแมว คอยให้อาหารคอยให้นมอย่างเงี้ยค่ะ ให้นมแพะแม่เหมียว แล้วก็อาหาร แล้วก็ จับเด็กมากินนม เพราะว่าบางตัวเขาไม่ยอมมากินนมอะค่ะ ก็จับเขามากินนม ร้อนมากนะคะ ร้อนมาก เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลย ฤดูร้อนนี่ หนูไม่ชอบเลยนะคะ ไม่ชอบเลย สงสารเด็กๆนะคะ พื้นที่ที่เขาอยู่ฝั่งเนี้ยค่ะ มันก็ดีอยู่หรอกค่ะ มันได้เทพื้น มันได้กั้น มันได้ก่อกำแพง ก่ออิฐขึ้นไปนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ก่อค่ะ เด็กๆเขาจะไปเล่นดินตรงนั้นนะคะ พวกสามบุญเขาจะไปเล่นดินตรงนั้น ก็ อยากจะทำเป็นขอบเขตให้พวกเขาเหมือนกันนะคะ พวกเขาจะได้ไม่ออกไปเล่นดินไปเล่นอะไรตรงนั้น เขาร้อนนะคะ เขาร้อนเขาเลยออกไปนอน แต่ว่าจะมีคลิปสามบุญอยู่นะ เพราะว่านุกได้ถ่ายคลิปไว้อยู่นะคะ ก็เลยเอาคลิปเด็กๆมาให้ดูก่อนนะคะ ลืมตาแล้วแต่ว่ายังเดินไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ยังเดิน โยกเยกไปโยกเยกมาอยู่นะคะ สงสารพวก สัตว์ที่มีขนนะคะ ช่วงนี้ อากาศร้อนเขาจะร้อนมากขนาดเรานะคะ ขนาดตัวเราเนี่ย มีรูขุมขนระบายความร้อนเรายังร้อนเลยนะคะ แล้วพวกเขาอ่ะ โอ้ น่าสงสารมากเลยค่ะ พัดลมก็แล้ว น้ำแข็งก็แล้วนะคะ พอตกเย็นมา อุณหภูมิมันก็จะลดลงหน่อยนะคะ แต่ช่วงกลางวันนี่โอ้โห ร้อนมากค่ะ ร้อนไม่มีที่อยู่เลยนะคะ แม้แต่คนก็ไม่มีที่จะอยู่มันร้อนมากนะคะ ลืมตาแล้วเจ้าส้มนี่เป็นตัวผู้นะคะ สองส้มนี่เป็นตัวผู้ ส่วน3ตัว3สีนี่ <laughs> ตัวเมียแน่นอนนะคะ 3สี น่ารักนะคะ น่ารักเหมือนลูกแม่น้ำใสเลย ลูกแม่น้ำใสก็3สีแบบนี้นะคะ 3สีแบบนี้แหละ โตขึ้นมาก็น่ารัก พวกเศรษฐีมั่งมีสีสุขอะ นี่แย่งกันกินนมละ แม่เขาก็ ไม่ไปไหนแม่เขาก็ไม่โวยวายไม่อะไรนะคะ ให้อยู่กับลูกก็อยู่ดูแลลูกของเขานะแต่ว่า แล้วก็ สงสารนะคะมันร้อน ร้อนมากนี่ถ้าไม่ได้ลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ก็จบข่าวเลยนะคะถ้าไม่ได้ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่เมตตาเทพื้นแล้วก็ก่ออิฐขึ้นไปให้เป็นขอบเขตให้เขาได้อยู่ แบบนี้คือแย่เลยนะคะแย่เลยสามบุญนี่ตายแน่นอนนะคะร้อนมากแล้วเพื่อนก็จะได้ไม่ได้มีโอกาสที่จะรับ แม่เหมียวกับลูกๆมาอยู่ด้วยนะคะเพราะมันไม่มีที่อยู่นะคะ พอท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านได้ก่อขึ้นมาได้ให้งบประมาณมาทำ ก็ได้ช่วยเหลือแมวที่ลำบากมาอีกนะคะก็ เราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยนะคะ อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันนะคะที่ได้มา ช่วยเหลือแม่เหมียวกับลูกๆนะคะ ปกติเพื่อนก็ ไปแต่ว่าเพื่อน ก็ไม่เคยว่าจะถามหาแมวอะไรแต่อย่างใดแต่วันนั้นเข้าไปแล้วเขาก็ไปเห็นแมวแล้วก็ถามเรื่องราวก็ปรากฏว่า <laughs> แม่เหมียวก็กำลังตั้งท้อง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะคือร้อนมากนะคะ ขอตัวก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ